โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะไปไหน จะไปไหนวันนี้
ไม่รู้ครับ
ฮะ วันนี้จะไปขอนแก่น จากกรุงเทพไปขอนแก่น ขับรถ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้รถติดมาก
Oh no!
ใช่ไหม อัห์มัด
ใช่ครับ
รถติดใช่ไหม
รถติดมาก
เฮ้ย ไม่รู้จะถึงกี่โมง ฮะ อัลลอฮ์ ใช่ แถวนี้เขาวิ่งไปได้ โอ้ เลนนี้ เส้น เอาเส้นนี้
ถูกต้อง
ใช่ ผมพูดว่าเส้นนี้ไม่ไป ติด แต่ว่าเส้นนั้นไปเลย วิ่งเลย
จะไปด้าน
กระโดดได้ไหม อัห์มัดง่วง จักเร อัห์มัด เห็นจักเร อัห์มัด อันนี้จักเร จักเร
จักเรอะไร
รู้จักไหม
ไม่รู้
อันนี้ อันนี้
อันนี้เหรอ
ใช่ อันนี้จักเร เรียกว่าจักเร
อ๋อ
เมื่อกี้ผมเห็นอัห์มัด จักเร อัห์มัด
I don't get it.
ผมเห็น
เห็น
จักเร อัห์มัด
อ๋อ
เห็นแล้ว เข้าใจไหม
เห็นอยู่ไหน
เมื่อกี้อัห์มัดทำแบบนี้ อัห์มัดทำแบบนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ ก็เลยผมเห็นแล้ว ใช่ ยกมือแล้วก็เห็น
สวยไหม
น่าเกลียด เหม็น ก็ไป ไป ไป ทีนี้ติด เส้นเราติด เส้นนั้นไม่ติด
Nice.
Location ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก location ใช่ location ยังง่วงนอน ยังไม่ตื่น เวลา 7 โมงนาฬิกาอะไรนะ 7 โมงนาฬิกาใช่ไหม ใช่ 7 โมงนาฬิกา
35 นาที
35 นาที ใช่ ผมชอบเวลาผมได้ยินในเรดิโอหรือที่ทีวีนะ ไม่ ชอบที่เรดิโอมากกว่า เพราะว่าเสียงเขาเสียงดี ตอนนี้เวลา 7 โมงนาฬิกาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวจะฟังเพลงอาหรับ พูดว่าเดี๋ยวจะพยายามพูดเยอะ
I will try.
จะพยายาม จะพยายาม จะ
จะ
พยายาม
พยายาม
ใช่
Nice.
จะพยายาม
ใช่
สู้ๆ นะ
สู้ๆ นะ
ครับ
ใช่ <laughs> บางคำศัพท์ของยูพูดชัดมาก แต่ว่าบางคำศัพท์พูดไม่ชัดเลย
คำศัพท์เหรอ
ฮะ <laughs> คำศัพท์คือ อธิบายยังไงวะ คำศัพท์คือ words words.
Good word.
บาง
Bad word.
ไม่ bad บางคำศัพท์คือชัดมาก พูดเสียงดีมาก เข้าใจไหม
Yeah, yeah, yeah.
บางคำศัพท์เสียงไม่ดี ไม่เข้าใจ เข้าใจไหม
โอเค ไม่เข้าใจแต่โอเค
ผมพยายามอธิบายแล้วนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง
พูดช้าๆ ครับ
โอเค เดี๋ยวต้องแวะที่เซเว่นซื้ออะไรกิน ซื้อกาแฟหรือซื้อน้ำ เพราะว่าคิดว่าต้องขับรถนานนะ ประมาณไม่รู้กี่ชั่วโมง แต่ว่านาน
สุดยอด
สุดยอดนะครับ วันนี้อาหมัดจะฟังเพลงอาหรับเยอะ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ไม่เข้าใจใช่ไหม วันนี้
นะ
อาหมัดจะได้ยิน
นะ
เพลงอาหรับ
โอเค
รู้จักไหม
เพลง
เพลง เพลง
เพลง
เพลงคืออะไร
Song.
ใช่ เพลงอาหรับเยอะ
ใช่
เข้าใจไหม
เข้าใจ
รู้ ใช่ จะฟังภาษาอาหรับเยอะ แล้วทีนี้อาหมัดแนะนำตัวให้พี่ฮานานฟัง ให้อะไร แนะนำตัว แนะนำตัว ใช่ ภาษาไทย เข้าใจไหมอาหมัด
ไม่เข้าใจ
อ่ะโอเค เฮ้ย ต้องอธิบายเยอะ อาหมัดต้องแนะนำตัว คนชื่ออะไร คนมาจากไหน
อ๋อ
คนอายุเท่าไหร่ คนทำงานอะไร
โอเคโอเค
คนอยู่ที่ไหน
เป็นภาษาอาหรับ
ภาษาไทย
ภาษาไทย
ใช่
อ่า ผมชื่อลูกครับ
อือหือ
อัห์มัด
โอเค แล้วก็
อายุ27ปีครับ
ฮะ
20
27 27
27
27
7 yeah 27
เจ็ดอืมอือหือ
ปีครับ
อืม
ผมมาจากพม่าครับ
อืม
ผม actually ลูกครึ่ง
อืม
พม่ากับปากีสถาน
อือหือ
ครับ อืม
แล้วก็
แล้วก็อะไร
ลูกทำงานอะไร
ทำงานคุณครูครับ
เป็นครู
ใช่ครับ
อ๋อ
คุณครู
โอเค อะไรอีก
อยู่จังหวัดน่าน
อืม จังหวัดน่านอายุเท่าไหร่
27
อืม20อะไรนะ20
27
ใช่ ไม่ใช่20 27
Yeah, 7 is hard.
ใช่ it hurts แล้วก็ อาหมัด ทีนี้เป็นครูใช่ไหม
ใช่ครับ
มาประเทศไทย กี่ปีแล้ว
กี่ปี อ่า ประมาณ2 ปีครับ
2 ปี
ครับ
ชอบประเทศไทยไหม
เอาสุดยอด
สุดยอดชอบทำไม อย่าโกหกนะ
มี <laughs> มีลอง
อะไรนะ
มี
โกหก <laughs> ไม่ใช่
No ไม่ใช่ no no no
ไม่รู้จะ
ทำไมไม่ชอบทำไมไม่ชอบ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงใช่ไหม
ไม่ชอบทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ใช่ อ่ามีลอง
cancelled อัฮมัด อืมอธิบายโอเคโอเคอธิบาย
ลองผู้หญิงมากๆมี
ฮะ
ประเทศไทยมีลองผู้หญิง ร้อนผู้หญิงมากๆ
ผู้หญิงร้อนเยอะ
yeah
มากมาก เข้าใจไหมผู้หญิงร้อน
เพศผู้หญิงเพศผู้หญิง
อ่า ผู้หญิงเผ็ดอ๋อไม่ผู้หญิงแซ่บ
แซ่บ
อ่าเซ็กซี่
ใช่ไหม
ใช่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  แบบนั้นอ่าโอเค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 อืมแล้วมีอะไรอีก
ไม่ใช่พูดตลกพูดตลก
ใช่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
พูดเล่นพูด
อืม อ่า ชอบเพราะว่า คนไทยใจดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมส่วนมากใจดีก็ ใจไม่ดีมีบางคน เพราะว่า ทุกทุกทุกที่มี คนดีหรือคนไม่ดีใช่ไหม
ใช่
ก็เลยแต่ว่าที่ประเทศไทยส่วนมากใจดีนะ ที่ผมเจอ
So มันสุรอยู่ประเทศไทยกี่ปีครับ
กี่ปีแล้ว6 ปีแล้วใช่ เกือบ6 ปี ก็เลยพูดชัดกว่าอาหมัดใช่ไหมใช่
กลัวอะไร
อะไรนะ
You said กลัว
ไม่ใช่กลัวก็เลย
อ๋อ
ก็เลยพูดชัดกว่าอาหมัดด้วยเจ็บมือ